ขอถวายความนอบน้อมนมัสการแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธา ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับฟังรายการพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา อยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้หยิบยกน้อมนำเอาคัมภีร์มิลินทปัญหา ซึ่งเป็นคัมภีร์หนึ่งนะในพระพุทธศาสนา เป็นคัมภีร์ที่ เกี่ยวกับการถามตอบปัญหาระหว่างบัณฑิตกับบัณฑิต ก็คือพระเจ้ามิลินท่านเป็น ผู้ที่ ตั้งปัญหาขึ้นมา คือส่วนพระนาคเสนนั้นท่านเป็นผู้ตอบปัญหา ในมิลินทปัญหานี้เป็น เรื่องราว ที่น่าสนใจมาก เกี่ยวกับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคัมภีร์ที่แสดงถึงเรื่องเหตุและผล ตามความเป็นจริงแล้วก็มีการอุปมาอุปไมยให้เราท่านทั้งหลายเห็นได้ชัด ในแต่ละปัญหา ฉะนั้น บุคคลใดก็ตามเมื่อได้ศึกษาในมิลินทปัญหานี้แล้วบุคคลนั้นก็จะเป็นคนที่ฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบ เป็นบุคคลที่จะ คลายความสงสัยลงได้ เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือเกี่ยวกับ คุณของพระรัตนตรัย เพราะว่า คำถามคำตอบในมิลินทปัญหานี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระรัตนตรัยทั้งหมด เกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ฉะนั้นบุคคลใดก็ตามเมื่อได้ฟังมิลินทปัญหาแล้วบุคคลนั้น ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีบุญมาก และต่อไปบุคคลนั้นก็จะเป็นผู้ที่ฉลาดปราดเปรื่อง สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่คนอื่น เขามาถามได้เราก็สามารถที่จะตอบเขาได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาก็จะได้ หยิบยกน้อมนำเอาปัญหาที่5ที่มีชื่อว่าเวทนาปัญหา ปัญหาว่าด้วยเวทนา เวทนาก็คือการเสวยอารมณ์ เป็นสุขบ้างเป็น ทุกข์บ้าง นะหรือเป็นอุเบกขาบ้าง พระเจ้ามิลินท่านได้ตรัสถามพระนาคเสนว่า พระคุณเจ้านาคเสนสุขเวทนาเป็นกุศลหรืออกุศลหรือว่าอัพยากตะเล่า พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตรสุขเวทนาเป็นกุศลก็มีเป็นอกุศลก็มี เป็นอัพยากตะก็มี กุศลก็คือดีอกุศลก็คือไม่ดีอัพยากตะก็คือกลางๆไม่ดีไม่ดีไม่ชั่ว พระคุณเจ้านาคเสนเวทนาถ้าหากเป็นกุศลก็ย่อมไม่เป็นทุกข์ ถ้าหากว่าเป็นทุกข์ก็ย่อมไม่เป็นกุศล คำว่ากุศลก็เป็นทุกข์ดังนี้ฟังไม่ขึ้นหรอกพระคุณเจ้า ขอถวายพระพรมหาบพิตรพระองค์จะทรงสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ณที่นี้มีบุรุษคนหนึ่งเขาวางก้อนเหล็กร้อนบนฝ่ามือข้างหนึ่ง วางก้อนหิมะเย็นบนฝ่ามือ ข้างที่สอง ขอถวายพระพรฝ่ามือของเขาพึงไหม้เกรียมทั้งสองข้าง หรือไม่ ใช่พระคุณเจ้า ฝ่ามือของเขาพึงไหม้เกรียมทั้งสองข้าง ขอถวายพระพรมหาบพิตรฝ่ามือของเขาร้อนทั้งสองหรือ ทั้งสองข้างหรือ หาไม่ได้พระคุณเจ้า ขอถวายพระพรก็แต่ว่าฝ่ามือของเขาเย็นทั้งสองข้างหรือ หาไม่ได้พระคุณเจ้า ขอจงทราบเถิดว่ารับสั่งของพระองค์เป็นอันอาตมาภาพข่มได้แล้ว ถ้าหากว่าก้อนเหล็กร้อน เท่านั้นแผดเผาได้แต่ฝ่ามือของเขาไม่ได้ร้อนทั้งสองข้าง เพราะเหตุนั้นพระดำรัสของพระองค์ย่อมฟังไม่ขึ้น ถ้าหากว่าก้อนหิมะเย็น เท่านั้นแผดเผาเอาได้ แต่ฝ่ามือของเขาก็ไม่ได้เย็นทั้งสองข้างเพราะเหตุนั้น พระดำรัสของพระองค์ย่อมฟังไม่ขึ้น ขอถวายพระพร ก็ฝ่ามือของเขาไม่เกรียมไปทั้งสองข้างได้อย่างไรเล่า เพราะว่าฝ่ามือของเขาไม่ได้ร้อนทั้งสองข้าง และไม่ได้เย็นทั้งสองข้างเลย ฝ่ามือข้างหนึ่งร้อนฝ่ามืออีกข้างหนึ่งเย็น แต่ก็ไม่เกรียมทั้งสองข้างเพราะฉะนั้น พระดำรัสของพระองค์ย่อมฟังไม่ขึ้น ข้าพเจ้าไม่มีความสามารถพอที่จะโต้ตอบกับท่านผู้เป็นเจ้าวาทะได้หรอก ขอได้โปรดอธิบายความด้วยเถิด ต่อจากนั้นไป พระเถระก็ได้ถวายวิสัชนากระทำพระเจ้ามิลิน ให้ทรงเข้าใจ ด้วยคำพูดที่ประกอบด้วยพระอภิธรรมดังนี้ว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร โสมนัสอาศัยเรือนมี6อย่างเหล่านี้ โสมนัสเนคขมมะ ก็มี6อย่าง โทมนัสอาศัยเนคขมมะก็มี6อย่าง อุเบกขาอาศัยเรือนก็มี6อย่าง อุเบกขาอาศัยเนคขมมะก็มี6อย่าง เวทนามี6หมวดเหล่านี้ เวทนาแม้ที่เป็นอดีตมี36เวทนาแม้ที่เป็นอนาคตมี36เวทนาที่เป็นปัจจุบันมี36รวบรวมเวทนาทั้งหมดนั้นเข้าด้วยกันก็เป็นเวทนา108เป็นต้น พระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้ว เวทนาปัญหาที่5ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสว่า เวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อะทุกขมะสุขังวาตัมปิทุกขัง เวทนา แปลความว่าสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอะ ทุกขมะสุขคืออุเบกขาก็ตาม เวทนาแม้นั้นเป็นทุกข์ดังนี้ หมายความว่า เวทนาทุกข์ เป็นอย่างเป็นทุกข์เวทนาทุกอย่างเป็นทุกข์ จริงอย่างนั้นสุขเวทนาก็จัดว่าเป็นทุกข์ โดยเป็น วิปริณามทุกข์ เพราะเป็นของไม่เที่ยง ทุกขเวทนาก็จัดว่าเป็นทุกข์โดยเป็นทุกขทุกข์คือทุกข์คือสภาวะที่สัตว์ทั้งหลายทนได้ยาก อุเบกขาเวทนาก็จัดว่าเป็นทุกข์โดยเป็นสังขารทุกข์ คือทุกข์คือสภาวะที่สังขารทั้งหลาย มีอันถูกความเกิดขึ้นและความดับไปบีบคั้น ก็เวทนาทั้งหลายอะไรอะไรที่แตกไปโดยชาติโดยภูมิเป็นได้มากมาย ทั้งหมดล้วนสงเคราะห์เข้าในเวทนาสามอย่างเหล่านี้ เพราะอะไรเวทนาทั้งหลายทั้งปวงล้วนเป็นทุกข์ เวทนาแม้เป็นกุศลก็เป็นทุกข์กล่าวคือสุขเวทนาที่เป็นกุศล ย่อมเป็นวิปริณามทุกข์อย่างนี้เป็นต้น พระเจ้ามิลินทรงใส่พระทัยว่าเวทนาหากเป็นอกุศล การจะกล่าวว่าเป็นทุกข์ก็สมควรรับ ฟังได้ เพราะเป็นของไม่น่าปรารถนาแต่เวทนาหากว่าเป็นกุศล อันเป็นสภาพที่เป็นปฏิปักษ์ต่ออกุศลทุกอย่าง การจะกล่าวว่าเป็นทุกข์เช่นเดียวกับอกุศลนั้นนั่นแหละอีก นี้ไม่น่าฟังเลยดังนี้แล้ว จึงตรัสว่าคำว่ากุศลเป็นทุกข์ดังนี้ฟังไม่ขึ้นเลยดังนี้ ถ้าหากคำว่าถ้าหากก้อนเหล็กร้อนเท่านั้นแผดเผาเอาได้ แต่ฝ่ามือของเขามิได้ร้อนทั้งสองข้าง ความว่า ถ้าหากว่าก้อนเหล็กร้อนเท่านั้นมีความสามารถแผดเผาได้ ก้อนหิมะไม่มีความสามารถแผดเผาได้ไซ แต่ฝ่ามือของเขาไม่ได้ร้อนทั้งสองข้าง เพราะอีกข้างหนึ่งมีก้อนหิมะเย็นวางอยู่ เพราะเหตุไรฝ่ามือที่มีก้อนหิมะเย็นวางอยู่ก็ไม่เกรียมเช่นกันเล่า คำว่าเพราะฉะนั้นพระดำรัสของพระองค์ย่อมฟังไม่ขึ้นหมายความว่า เพราะฉะนั้นพระดำรัสของพระองค์ที่ว่าใช่พระคุณเจ้าฝ่ามือของเขาพึงไม่เกรียมไปทั้งสองข้างดังนี้ ย่อมฟังไม่ขึ้น เพราะเมื่อมือที่มีของร้อนวางอยู่เท่านั้นพึงไม่เกรียมได้ เมื่อเป็นอย่างนี้มือที่ มีของเย็นวางอยู่ก็ไม่น่าจะไม่เกรียมด้วย แม้คำว่าถ้าหากว่าก้อนหิมะเท่านั้นแผดเผาเอาได้เป็นต้น ก็พึงทราบความหมายตามในที่กล่าวมาแล้วนี้ บัณฑิตพึงทราบการเปรียบเทียบด้วยอุปมาอย่างนี้ว่า เปรียบเหมือนว่าก้อนเหล็กร้อนกับก้อนหิมะเย็น แม้มีส่วนผิดกันด้วยลักษณะที่ร้อนกับเย็น ถึงกระนั้น เมื่อวางบน ฝ่ามือแต่ละข้าง สิ่งของเหล่านี้ก็ชื่อว่ามีส่วนเหมือนกัน ด้วยการแผดเผาฝ่ามือให้ไหม้เกรียมได้เสมอกันฉันใด กุศลเวทนากับอกุศลเวทนา คำว่ากุศลเวทนาก็หมายความว่าเวทนาที่เกิดในกุศล คือเกิดในจิตที่ดีที่งาม ส่วนอกุศลเวทนาก็หมายความว่าเวทนาที่เกิดในอกุศลคือเกิดในจิตที่ไม่ดีไม่งาม แม้มีส่วนผิดกันด้วยชาติคือกุศลกับอกุศล ถึงกระนั้นเวทนาทั้งสองนี้ก็ชื่อว่ามีส่วนเหมือนกัน ด้วยต่าง ถึงความเป็นทุกข์หาสุขสาระอะไรอะไรไม่ได้ฉะนั้น คำว่าขอถวายพระพรโสมนัสอาศัยเรือนมี6อย่างเหล่านี้หมายความว่า โสมนัส คือเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ได้อิทธารมณ์6อย่าง อิทธารมณ์ก็คืออารมณ์ที่ดีๆ ที่น่ารักน่าใคร่น่าชอบใจ ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ที่น่ารักน่าพอใจน่าชอบใจ หรือแม้ยังไม่ได้แต่หวังอยู่ว่าจะได้ หรือแม้ตามคำนึงถึงอิทธารมณ์คืออารมณ์ที่ดีที่เคยได้ซึ่งดับไปแล้วชื่อว่าเคหนิสิตะโสมนัสมี6อย่าง ตามอารมณ์เหล่านั้นนั่นเองเป็นโสมนัสที่อาศัยกามคุณเกิดขึ้น ด้วยว่าคำว่าเคหะเรือนในที่นี้เป็นชื่อเรียกกามคุณทั้งหลาย โสมนัสที่เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้เห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบว่าอารมณ์หกมีรูปเสียงเป็นต้นเหล่านั้นไม่เที่ยงมีความแปรปรวนไป มีความคลายไปมีความดับไปเป็นธรรมดา แล้วยินดีบันเทิงใจอยู่ว่าเราจักพ้นจากชรามรณะ คือความแก่และความตายจากทุกข์ทั้งปวง ด้วยปฏิปทาคือข้อปฏิบัติที่เราบำเพ็ญได้นี้ละหนอ เราเป็นผู้มีส่วนรู้ธรรมเห็นธรรมที่พระอริยะเจ้าทั้งหลาย รู้แล้วเห็นแล้วนั้นหนอดังนี้ ชื่อว่าเนกขมะนิสิตะโสมนัส ในที่นี้ท่านเรียกกุศลเครื่องออกจากกามคือวิปัสสนา ปัญญาว่าเนกขมะ โทมนัสที่เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ประสบกับอนิถารมณ์ มีรูปที่ไม่สวยไม่งามไม่น่ารักไม่น่าชอบใจเป็นต้นชื่อว่าเคหนิสิตะโทมนัส โทมนัสที่เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้แม้ทำวิปัสสนาปัญญาให้เกิดได้ เห็นแล้วด้วยปัญญาอันชอบว่าอารมณ์หกมีรูปเป็นต้นเหล่านั้น เป็นของไม่เที่ยงเป็นต้น แต่เมื่อไม่อาจทำปัญญาให้ก้าวหน้าไปจนบรรลุถึงมรรค แม้โดยอาศัยเวลาอันยาวนานก็ย่อมเสียใจเศร้าโศก เป็นทุกข์อยู่ว่าเห็นทีว่าเราไม่อาจ ยังลงสู่อริยภูมิ ในอัตภาพนี้เป็น แล้วเป็นแน่เราต้องตายทั้งที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ดังนี้ ชื่อว่าเนคขมะนิสิตะโทมนัส พึงทราบอุเบกขาอาศัยเรือนและอุเบกขาอาศัยเนคขมะ ในคราวที่ปรารภอิทธารมณ์อย่างปานกลาง คืออารมณ์ที่ดีปานกลางหรือแม้อนิถารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่ดีอย่างปานกลาง ตามทำนองดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ มีข้อต่างกันเพียงว่านั่นเป็นโสมนัส คือดีใจหรือโทมนัสเสียใจแต่นี้เป็นอุเบกขา ก็เวทนานี้ท่านเรียกว่าอุเบกขา ก็โดยเกี่ยวกับวางเฉยไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ดีใจไม่เสียใจในอารมณ์ทั้งหลาย เคหนิสิตะโสมนัสมี6อย่างตามอารมณ์ซึ่งมี6อย่างฉันใด แม้เวทนาที่เหลืออีก5อย่างมีเนคขมะนิสิตะโสมนัสเป็นต้น ก็ฉะนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น จึงรวมเป็นเวทนา36อย่างเป็นอดีต36และเป็นอนาคต36เป็นปัจจุบัน36จึงรวมเป็นเวทนา108อย่าง ฉะนี้แล ก็เป็นอันว่า จบอรรถาธิบาย ในปัญหาที่5ที่มีชื่อว่า เวทนาปัญหา ปัญหาว่าด้วยเวทนา ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต และอบรมไตรสิกขาคือศีลสมาธิและปัญญา เพื่อความพ้นจากวัฏทุกข์ บรรลุเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร